กลับมาในช่วงสรรหามาเล่าครับ ทุกคนครับ โครงการ TO BE NUMBER ONE หลาย ๆ คนรู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับ เป็นโครงการที่ สร้างขึ้นมาเพื่อให้ทุกคนเนี่ยห่างไกลจากยาเสพติด ซึ่งเป็นปัญหาที่พวกเราทุกคนพยายามที่จะป้องกันกันอยู่นะครับกับเรื่องนี้ แล้วมันก็มีโครงการที่แตกออกมามากมายครับ เป็นกิจกรรมที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็น TO BE NUMBER ONE Teen Dancercise ในเรื่องของทำให้เยาวชนมาเต้นกัน หรือว่าจะเป็นโครงการเก่งและดี TO BE NUMBER ONE IDOL นะครับ โครงการนี้จะเป็นอย่างไรและจังหวัดพิษณุโลกของเราเป็นตัวแทนด้วยนะครับ หลายปีที่ผ่านมานะครับ วันนี้เราจะไปพูดคุยกับคุณศุลาวัลย์ โคกทองนักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการครับ และก็น้องธันย์ชนก สีโอนะครับ TO BE NUMBER ONE IDOL 13 ครับ ตอนนี้อยู่กับเราแล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
นี่
สวัสดีค่ะ
ะ
เลยสองสาววันนี้
สองสาวต้องบอกว่าวันนี้คือรายการได้รับเกียรติมากๆ คือให้น้องได้มายืนโชว์ตัวให้เป็นไอดอลนะให้กับคนอื่นๆที่ดูรายการของเราอยู่ด้วย
ครับ ใช่แล้วอ่ะเดี๋ยวเรามาพูดกันถึงโครงการ TO BE NUMBER ONE กันก่อนเลย
ค่ะ
เรามีการแบบนำในเรื่องของนโยบายที่เขาแบบส่งลงมาให้กับสจได้ดูแลในเรื่องไหนบ้างครับ
ก็คือนับตั้งแต่ การจัดตั้งโครงการ TO BE NUMBER ONE นะคะ โดยทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญานะคะสิริวัฒนาพรรณวดีนะคะพระองค์ท่านเป็นองค์ประธาน ซึ่งได้มีการ ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของกิจกรรมประกวด TO BE NUMBER ONE IDOL นะคะ
ครับ
ตั้งแต่ปี 2554 เนาะนับจนถึงณตอนนี้ก็
ค่ะ
14 รุ่น
โอ
รุ่นที่
้
อืม
14 มาแล้วนะคะ
ครับผม
ก็ พระองค์ท่านเนี่ยได้เห็นถึงความสำคัญของเยาวชนนะอยากจะให้ เยาวชนเนี่ย มีการทำกิจกรรมที่สร้างสรรค์ แล้วก็อยากให้เยาวชนเนี่ย
ค่ะ
เป็นคนเก่งคนดีแล้วก็ห่างไกลจากยาเสพติดนะคะ
อืม
พระองค์ท่านก็ได้จัดกิจกรรมนี้ขึ้นมานะคะ
ครับผม
ค่ะ เป็นกิจกรรมที่ต้องบอกว่าหากิจกรรมหลากหลายมาให้น้องๆได้เลือกทำกันว่าถนัดแบบนี้อยากจะทำอันนี้
อืม
ถนัดแบบนี้อยากจะทำอันนี้เพื่อให้น้องๆเนี่ยไม่มีเวลาที่จะไปยุ่งเกี่ยวกับสิ่งที่ไม่ดีหรือว่า
ครับ
ใช่ค่ะใช่
ยาเสพติด ถามถึงน้องบ้างว่าณตอนนั้นเองที่รู้จักกับโครงการ TO BE NUMBER ONE เรามองยังไง แล้วทำไมเราถึงอยากมาเข้าร่วม
อืม
ตอนแรกครั้งแรกที่เฟิร์นได้รู้จักโครงการ TO BE NUMBER ONE ก็คือการแข่งขันคัดเลือกตัวแทนไประดับภาคของรุ่น 12 ค่ะเฟิร์นก็มี
อ
ค่ะ
โอกาสไปดูแล้วเฟิร์นก็แบบเอ๊ะอันนี้คืออะไรแบบไม่เคยได้ยิน
ืม
อืม
มาก่อนเลย
ครับ
มันก็เลยไปหาข้อมูลมาค่ะแล้วก็แบบตั้งใจไว้ว่าปีหน้าเนี่ยรุ่นที่ 13 เฟิร์นจะลองดูค่ะ
ค่ะ ตอนนั้นเราอยู่ชั้นอะไรอะตอนที่เราอยากจะเข้าร่วมตอนรุ่นที่
อืม
13
รุ่นที่ 13 เฟิร์นอยู่ตอนนั้นประมาณอายุ 17 ปีม.5 ค่ะ
อ๋อ อยู่ม .5 ค่ะ
ม .5 น้องเฟิร์นแต่ว่าในเรื่องของ ตอนที่เราไปดูอ่ะปีที่ 12 แน่นอนว่ามันจะต้องมีการฝึกทักษะหลายอย่าง
ค่ะอืม
ตอนนั้นคือน้องเฟิร์นมี skill ในเรื่องของการร้องการเต้น แล้วก็ในเรื่องของการเรียนยังไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อ็ย
ก เอาจริงเรื่องการร้องการเต้นเนี่ยเฟิร์นไม่เคยเรียนมาก่อนเลยค่ะก็คือแบบมาจากศูนย์เลย
อืม
เออ
แล้วก็ฝึกเอาเองแล้วก็ไประดับ
ระดับ
แรกก็คือระดับจังหวัดใช่ไหมคะก็มีการหลังจาก
ใช่ train
นั้นก็มีการ train นิดนึงก่อนไประดับภาคค่ะก็
อืม
ที่
ถือว่าพัฒนาตนเองขึ้นมาเรื่อยๆค่ะแล้วก็
อืม
จนไปถึงระดับประเทศในที่สุด
อ่
ตอนนั้นจำ
ค่ะ
า
ได้ไหมว่าเรา ร้องเพลงอะไรเราเต้นอะไรของคัดเลือกระดับจังหวัดนะในปีที่13อะครับเนาะ
ค่ะจำได้ก็เลือกเพลงง่ายๆแล้วก็เต้นก็ง่ายๆค่ะเพราะว่าตอนนั้นก็
อืม
skill ยังไม่
อ่า
ครับผมโอ้แต่เขาเป็นคนสดใสเนาะ
ขนาดนั้น
ใช่
เขาเป็นคนน่ารักน้องเฟิร์นอะ
คือแค่เขามองหน้าเขามันก็สดใสแล้วอะทีนี้หลักการหรือว่าหลักเกณฑ์ที่ทาง
<laughs>
To be number one ต้องมีเลยคือสำหรับน้องตัวบุคคลคนหนึ่งที่จะก้าวเข้ามาสู่เป็น
อืม
To be number one idol เรามีเกณฑ์ในการที่วัดทักษะด้านไหนอะไรยังไงบ้างอะคะ
อืม
ค่ะก่อนอื่นนะคะก่อนที่น้องๆจะเข้ามาเป็น TO BE NUMBER ONE IDOL นะคะ น้องๆอยากจะต้องเป็นสมาชิกของ TO BE NUMBER ONE ก่อน
อืม
ครับ
นะคะแล้วก็หลักๆเลยอายุจะต้อง 15-18 ปีบริบูรณ์
ค่ะ
นะคะ
อืม
แล้วก็ อีกสิ่งหนึ่งก็คือน้องจะต้องมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี
อืม
นะคะแล้วก็ที่สำคัญเลยน้องๆจะต้อง
ครับ
เกรดเฉลี่ย ผลการเรียนนะคะจะต้องไม่น้อยกว่า
อืม ครับ
2.75
อ่
คือต้อง
นี่เลย
า
เรียนดีด้วย
ใช่ค่ะ
คือต้องบริหารจัดการในเรื่องของการเรียน
ค่ะ อ่า
ใช
กิจกรรม เพราะ
่
ค่ะ
บางคนคือกิจกรรมอย่างเดียวก็มี บางคนจะเรียนอย่างเดียวก็ไปให้สุด แต่
ใช
balance
ว่าบาง่ทีเนี่ยมันต้องเวทกันให้ได้อืม
ต้อง balance ให้ได้ แล้วก็ทักษะในเรื่องของการร้องการเต้นการแสดงออกอะไรแบบนี้ค่ะ เรามีการพอน้องผ่านเข้ามาแล้ว เรามีการให้น้องไปฝึกฝนต่อหรือว่าเราไป
อืม
coaching น้องต่อทางด้านไหนยังไงบ้างคะ
อ๋อ ก็คือในส่วนของจังหวัดพิษณุ
ครับ
โลกของเรานะคะเราตั้งแต่มีการคัดเลือกในระดับจังหวัด ก็จากนั้นน่ะเราก็เอาน้องๆที่ได้รับการคัดเลือกอย่างเช่นในปีนี้เราคัดทั้งหมด12คน
ครับ
ค่ะ
นะคะ12คนเนี้ยก็ เข้ามา train กับ
อืม
อืม
โรงเรียน The One Music and Dance นะคะก็ได้รับความอนุเคราะห์จากโรงเรียนนะคะก็มีการ
ครับ อืม
train น้องๆ12คนนี้แบ่งไป train ไประดับภาคเหนืออีก8 ท่านนะคะแล้วก็อีก4ท่านเข้าสู่รอบกรุงเทพเราประกวดในปีนี้เราประกวดทั้งสิ้น2รอบนะคะ
ครับ อืม อ๋อ
ค่ะ
สองรอบเลย คือมันจะเป็นการแบ่งรอบครับ
ใช่
เป็นอาทิตย์อาทิตย์อาทิตย์แบบนี้
ใช่
อืม
เนาะไล่มาแต่ละภูมิภาค
ใช่ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็จะไปเก็บตกกันที่กรุงเทพมหานค
รอบ
ใช
ร
กรุงเทพมหานคร
่
แล้วก็เป็นไงบ้างครับกับปีนี้ปีที่ 14
ปีนี้โอ้โหก็มาลุ้นในปีของรอบกรุงเทพมหานครนะคะรอบสุดท้ายเนาะก็
ครับ อ๋อไปติดที่รอบกรุงเทพ
ดิ รอบกรุงเทพมหานครก็
ใช่ค่ะ
อืม
ชาวจังหวัดพิษณุโลกก็ดีใจ
ครับ
<laughs> ลุ้นได้น้องแมนยู
ค่ะ
ครับผม
เข้ารอบระดับประเทศ1คนค่ะ
ชื่อน้องแมนยูครับ
อืม
ค่ะ
ทุกคนครับและตอนนี้เนี่ยเขาก็มีการแข่งขันกัน
ค่ะ
ใช
อยู่ด้วย
่
อืม
หลายๆคนที่เปิดการถ่ายทอดสดนะครับของช่อง True HD เนี่ยของเรา NBT ก็จะได้เห็นความสามารถของน้องๆทุกคนเลยแล้วก็จะมีคณะกรรมการไปนั่งอยู่เพื่อที่
ค่ะ อ่
ใช่
จะ
า
ใช่ค่ะ
ดูความสามารถการพัฒนาของน้องที่ไปอยู่ในบ้านคือเขาจะต้องเอาน้องไปเก็บตัวที่นั่นเลยใช่
อืม
ใช่
ไหมครับตอนนี้เป็นสัปดาห์ที่เท่าไหร่แล้วครับ
ค่ะ
สัปดาห์ที่3เพิ่งผ่านมาเมื่อวันที่27นะคะวันเสาร์ที่ผ่านมานะคะ
อ่าครับผม
อืม
แล้วก็ ต่อไปจะเข้าสู่สัปดาห์ที่ 4 เป็น week ของเพลง
ค่ะ
เพลงสากล
สากล
เพลง
ค่ะ
นะคะ
สากล
อืม
ใช่
ตอนที่เราเข้าบ้านเป็นไงบ้างกับบรรยากาศเพื่อนๆได้เลือกได้เรียนอะไรในสิ่งที่เราชอบไม่ชอบยังไงบ้างครับน้องเฟิร์น
อืม
ก็ตอนเข้าบ้านนะคะเฟิร์นอยู่ที่นั่นประมาณ5สัปดาห์ค่ะเหมือนเข้าค่ายเลยค่ะก็
ครับ
อืม
อืม
กินนอนอยู่ที่นั่นเลยก็ได้เรียนรู้อะไรหลายอย่างเลยค่ะเช่นการร้องการเต้นการแสดงแล้วก็มีเรียนแบบที่เราเรียนกันที่โรงเรียนด้วยนะคะเช่นคณิตศาสตร์ภาษาอังกฤษ
อ๋
EQ
อ๋อ
อ
ประมาณนี้ค่ะ
คือก็ยิ่งสะท้อนให้เห็นไปอีกว่าการทำกิจกรรมเนี่ยมันต้องควบคู่ไปกับทางด้านของทักษะวิชาความรู้ด้วยเราในฐานะที่เป็นรุ่นพี่ตอนนี้เองเนี่ยมีรุ่นน้องที่อยู่ในการเก็บตัวแล้ว
อืม ครับ อืม อืม อ่า
แล้วก็คาดว่าจะมีอีกหลายคนที่มองอยู่แล้วก็มีความฝันเหมือนน้องเฟิร์นตอนแรกว่าเดี๋ยวปีหน้าจะต้องมาลงการเตรียมตัวสำหรับการที่จะมาเป็นตัวแทนจะต้องมีการเตรียมตัวอย่างไรบ้างหรือว่าอยากจะแนะนำอะไรกับคนที่กำลังเข้าบ้านอยู่ณตอนนี้บ้าง
อืม อืม
อย่างแรกสิ่งที่ต้องเตรียมก็คือเตรียมใจค่ะก็คือเราต้องมีความกล้าที่จะทำก่อนค่ะเราถึงจะ
ครับ
ค่ะ
ทำมันได้เราอยากทำใช่ไหมคะเราลองทำดูก่อนค่ะไม่ว่าผลจะออกมายังไงก็เราทำดีที่สุดแล้วค่ะ
อืม
อืม
อืมอยากจะบอกอะไร
ถ้าใจพร้อมแล้วไงต่อ
ใจพร้อมกายพร้อมก็ไปเลยค่ะทุกคน
อืม ไปเลยนะ แล้วก็อยากจะบอกอะไรกับน้องแมนยูบ้างตอนนี้เนี่ยอยู่ในบ้านแล้ว
อ่า
แล้วก็ผ่านไปสัปดาห์ที่3ผ่านไปแล้ว
ค่ะ
เดี๋ยวจะต้องไปต่อกับเพลงสากลใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ใช่
อ่ะ คืออยากจะบอกเทคนิคหรืออยากจะฝากอะไรกับน้องแมนยูบ้างถ้าสมมติว่าเขาได้ดูอยู่
แมนยูนี่หนูก็เห็นเขามาตั้งแต่รอบแรกนะคะรอบจังหวัด
ครับ
อืม
เห็นมาตลอดเห็นพัฒนาการของเขาแบบเรื่อยๆเขาแบบเก่งขึ้นมากเลยค่ะมีการแบบเล่นหูเล่นตามากขึ้น
อื
อืม
อะไรอย่างนี้ก็
ม
อยากให้พัฒนาด้านนี้ต่อไปค่ะแล้วก็ไม่แน่ก็ขอให้ติด16คนสมหวังตามปรารถนานะคะแมนย
นี่นะฮะ
ู
เพราะว่าน้องเฟิร์นเองเนี่ยคือผ่านเข้ารอบประเทศแล้วก็ไปอยู่1ใน16 คนนะทุกคนครับ
อ่า
คือเขาจะคัดไปเนี่ยภูมิภาคละ8คนนะฮะชาย4 หญิง
ค่ะ
ใช่
4 แล้วก็เอาไปรวมกันคือเป็นจำนวนประมาณ
ใช่ค่ะ
40-50 คนเลยอะ
ประมาณ 40
อืม
ประมาณ 40 คนแล้วก็คัดมาให้เหลือสุดท้ายจริงๆ 16 คน
ค่ะ
เพื่อที่จะปฏิบัติหน้าที่เป็น TO BE NUMBER ONE IDOL แต่ละรุ่นนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
สุดท้ายอยากจะบอกอะไรบ้างครับเชิญเลยครับ
ก็สุดท้ายนะคะก็อยากจะฝากพี่น้องชาวจังหวัดพิษณุโลกนะคะช่วยส่งแรงเชียร์แรงใจให้กับน้องแมนยูนะคะ
อืม
ซึ่งตอนนี้น้องแมนยูกำลังเก็บตัวฝึกซ้อมเพื่อจะแสดงคอนเสิร์ตในสัปดาห์นี้ก็คือวันที่
ครับ
4 พฤษภาคมนะคะ
ครับ
ก็จะฝาก พี่น้องชาวจังหวัดพิษณุโลกนะคะถ้าไม่ได้ไปที่ JJ Mall ก็เชิญรับชมถ่ายทอดสดคอนเสิร์ตนะคะที่ช่อง NBT เวลา
อืม
4 ทุ่มนะคะ
ค่ะ
ครับผมและถ้าใครไป
อ่า
JJ Mall จะเข้าได้ไหมหรือว่าจะต้องมีการไปกับทีมยังไงบ้าง
อ๋อ ก็ติดต่อทางจิ๊บก็ได้นะคะว่า
ฝาก
ค่ะ
อยากจะเข้าไปเชียร์น้องก็ติดต่อมาเดี๋ยวจะพาเข้าไปในฮอลล์
อืม อ่า
อืม
นะคะ
ก็ไปชมกันได้ไปให้กำลังใจกันได้นะคะเป็นตัวแทนของจังหวัดพิษณุโลกค่ะน้องเฟิร์นหลายคนบอกว่าเห็นพี่เฟิร์นเป็นไอดอลแล้วอยากจะเป็นบ้างอะไรบ้างอยากจะให้บอกว่าคุณได้อะไรจากการที่เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของ
ครับผม อืม
TO BE NUMBER ONE ค่ะ
ก็หลังจากที่เฟิร์นได้เข้ามาในโครงการนี้นะคะเฟิร์นก็ได้เรียนรู้หลายอย่างเลยค่ะได้ทั้งมิตรภาพได้ทั้งประสบการณ์ต่างๆนะคะที่ได้ จากการทำงานและก็การอยู่ในบ้านค่ะดังนั้นพันอยากจะให้ทุกคนออกมาทำตามความฝันของตัวเองนะคะลองดูก่อนค่ะแล้วคุณจะไม่เสียใจทีหลังค่ะ
ครับผมนะฮะวันนี้ขอบคุณทั้งสองคน
ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณ
มากๆ
ขอบคุณ
ค่
เลย
ค่ะ
ขอบคุณค่
ที่มา
ะ
ขอบคุณค่ะ
ร่วมพูดคุยกันนะฮะต้องบอกว่าเป็นโครงการที่ดีมากๆนะ
ะ
อืม
ครับตอนนี้เนี่ยเขาไม่ได้จำกัดอยู่แค่กลุ่มของเยาวชนแล้วมันกระจายไปถึงสถานประกอบการนะฮะในกลุ่มแรงงานแล้วก็ผู้ต้องโทษราชทัณฑ์
ค่ะ
ใช่
เองก็
ค่ะ
ค่ะ
เข้าไปให้ความรู้ในเรื่องนี้เนาะคือ
ใช่ใช่
ใช่แล้วค่ะ
เป็นโครงการที่ดีมากๆเลยนะครับ
ก็คือทุกกลุ่มนะคะสามารถที่จะกลับมาแล้วก็เป็นหนึ่งได้โดยที่ไม่ต้องพึ่งพายาเสพติดนั่นเองนะคะวันนี้หมดเวลาของห้องนั่งเล่าแล้วค่ะเราทั้ง4คนพร้อมกับทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัส
สวัสดีค่ะ